วันนี้เรามาอยู่กันที่ แม่กลอง หรือสมุทรสงคราม ตรงนี้จะเป็นบริเวณวัดใหญ่นะ ริมแม่น้ำแม่กลอง ซึ่ง เป็น แลนด์มาร์คใหม่ของที่นี่นะตอนนี้ นั่นก็คือสะพานแขวนนะ ถ้าจะปักหมุดก็ปักหมุดมาที่วัดใหญ่ได้เลยนะ ตรงนี้จะมีที่จอดรถ มีห้องน้ำสะดวกสบาย แล้วก็มีร้าน ค้าต่างๆไว้คอยบริการ จริงๆถ้ามาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็จะ บรรยากาศดีนะ ไม่ร้อน อันนี้มาก็จะร้อนนิดหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นสะพานแขวน เชื่อมระหว่าง เมือง สมุทรสาครกับฝั่ง วัดใหญ่นะ จุดเด่นก็จะเป็น ตัวสะพาน แล้วก็มีหอคอยที่เป็น รูป กลองหรือเปล่า อันนี้เราก็ถึงทางขึ้นแล้วนะ อันนี้จะเป็นทางขึ้นสะพาน สำหรับที่จอดรถที่วัดใหญ่นี่ก็ไม่มีค่าบริการนะ แต่ก็มีเวลาปิดเปิดอยู่นะ ทางเข้าก็จะ ลงสะพานข้ามแม่น้ำมาก็ชิดซ้ายเข้านะ บรรยากาศดีอะ แต่ช่วงที่มานี่ เป็นช่วงบ่ายร้อนนิดนึงครับวันนี้ นี่ก็จะเป็นปากแม่น้ำนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเวลาปิดเปิดของสะพานแขวนนะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดแปดครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะ เสาร์อาทิตย์ แปดโมง ถึงหกโมง นี่ก็จะมีข้อกำหนดต่างๆในการใช้สะพานนะ ไม่เกินห้าสิบคน เด็กต้องมีผู้ปกครองดูแล แล้วก็ไม่เอาพวกแอลกอฮอล์ขึ้นมานะฮะ อันนี้คือจุดที่เราจะขึ้นไปนะ ข้างบน จะเป็นหอคอยเนี่ย สามารถเดินขึ้นไปเพื่อที่จะมองวิว สามร้อยหกสิบ องศา ของแม่กลองนะ ตรงนี้วัด ยังไม่เสร็จนะ ถ้าเสร็จก็น่าจะสวยมากกว่านี้ ตัวสะพานเองก็เพิ่งจะ เปิด ได้ไม่นานนะ ก็ยังใหม่ๆ ยังสดๆร้อนๆกันอยู่นะฮะ จะพาเดินไปฝั่งสะพานก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับขึ้นมาบนหอคอยเพื่อดูบรรยากาศ โดยรอบของ แม่น้ำแม่กลอง รอบนี้เราไม่ได้เดินไปสุดนะ พาดูแค่ครึ่งเดียว เราจะพาขึ้นบนหอคอย อันที่เรามานี่จะเป็นวันธรรมดานะ คนก็ ไม่ค่อยพลุกพล่านสักเท่าไหร่ ถ้าใครที่ อยากมาแบบคนไม่พลุกพล่านก็แนะนำให้มาวันธรรมดานะ เราจะเดินกลับขึ้นไป ขึ้นหอคอยนะ ตัวนี้วิวสวยอะ ใครที่ชอบถ่ายรูปก็ แนะนำนะ ได้หลากหลายมุมเลยนะ ทั้ง ที่ตัวสะพานเอง ทั้งบนหอคอย หรือจะที่วัดใหญ่อะ ก็จะมีมุม มีพระอุโบสถ ที่ควรค่าแก่การ อนุรักษ์ไว้ ดูเมื่อกี้ที่ผ่านมาก็ สวยอยู่ฮะ จะขึ้นข้างบนกันแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้เวลานิดนึงเหมือนกันนะ ก็ความสูงก็ประมาณ สูงประมาณหนึ่งฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่เมตร แต่ก็ขึ้นอยู่ประมาณสัก ห้าหกรอบนะ ทางขึ้นก็สวนกันได้พอดีนะ ไม่กว้างมาก จุดนี้ก็ เห็นแค่หน่อยเดียวนะ ก็ยังขึ้นต่อได้อีก ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกึ่งกลางของกลองแล้วนะเนี่ย เราต้องขึ้นไปให้พ้นตัวกลอง ก็จะเป็นมุมบนสุด ที่จะเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศานะ แล้วยังไงก็ จับราวบันไดไว้ก็ดีนะ เดินกันด้วยความระมัดระวัง ตอนขึ้น ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะ แต่ตอนลงรู้สึกว่า ขั้นแรกที่จะก้าวมันจะแคบไปนิดนึงนะ ยังไงก็ ก้าวขึ้นด้วยความระมัดระวัง เกาะราวบันไดไว้ดีที่สุดนะ เด็กๆก็ควรมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะ ยิ่งขึ้นไปบนสุดนี่ มันจะโล่งนะ อันนี้ขึ้นได้สุดแล้วอันนี้จะเป็นชั้นบนสุดแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นสุดเลยนะ ก็จะมองเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศานะ เป็นไงฮะ ถ้ามาช่วงเย็นบรรยากาศน่าจะดีเนี่ย วันนี้มาช่วงบ่ายร้อนนะ เดินขึ้นมาก็เหงื่อแตกนิดนึง อันนี้จะพาให้ดู อันนี้ มองได้ทิศทางรอบทิศทางเนี่ยใครที่ชอบถ่ายรูปนี่สวยเลยนะ วิวด้านหลัง จริงๆอยากจะเก็บภาพมุมสูงมาให้ดูนะแต่ช่วงนี้ บินโดรนมันข้อจำกัดเยอะ เอาไว้ให้ พ้นช่วงนี้ก็จะมาจะเก็บบรรยากาศมุมสูงให้ดูกันนะ บนยอดสุดนี้ก็จะมองเห็นได้ รอบเลยนะฮะ นี่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ